เสื้อดำน่าจะเสื้อบอลนะแล้วมีคลิปสีเหลืองๆหวานเจี๊ยบเลยค่ะเขาบอกตุ้มหูนี่น่าจะเป็น
อ่าใช่ครับ
เนี่ยที่จับผมมาสักครู่เนี้ยใส่เสื้อ มาดริดมาค่ะ
มาดริดมาดริด
ใช่หนูแหละ ในมาเชียร์ใครหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่มาด้วยกันหรือเปล่านี่สิมาด้วยกันปะคะ
ใช่ครับ
พยักหน้าเนี่ย
เขาไม่งั้นเขาคงไม่นั่งด้วยกันหรอกครับแอดปุ๊กครับ
แม่ก็อาจจะมารู้จักกันที่สนามก็ได้อะไรก็ได้อย่างนี้
<laughs> อ๋อครับ
โรงเรียนจังหวัดสุพรรณใช่หรือเปล่า
ใช่นะครับ
ที่คาดแว่นแล้วก็กำลังเดินอยู่
น่าจะเป็นนักกีฬาอะไรสักกีฬานะเสื้อเหมือน นี่ครับมาตั้งแต่เช้าหรือเปล่าครับ
ดูทุกคู่เลยนะเอาสาวผมสั้นที่มีหัวใจสีแดงใช่แล้วค่ะ
อ่าทั้งคู่เลยนะครับ
เชียร์กันได้ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเลยสีสาวค่ะสีสาวอันนี้ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็มีขนตาปิ๊งปิ๊งปิ๊งใช่ยิ้มเห็นเหล็กดัดแล้วก็ค่อยๆแพนออกมาสี่คน
ไอ้มาสี่คนเลยครับ
ครบนะคะเห็นครบทุกคนถือ iPhone อยู่ใช่แล้วค่ะเพื่อนด้วยค่อยๆซูมเอาออกมาปิ๊ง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 เชียร์ทีมอะไรนะคะเชียร์ทีมอะไรคะ
บุญวัฒนาใช่ไหม
บุญวัฒนาใช่ไหมพยักหน้าถ้าบุญวัฒนา
เชียร์เชียร์ทีมบุญวัฒนาใช่ป่ะ ใช่ป่ะครับ ใช่ใช่
ใช่แหละเอาหัวใจมา
อ่า
นี่ โอ้รู้เลยอันนี้มาพร้อม
เนี่ยสุดยอดมากสองคนนี้เลยกล้อง
ไม่เคยพลาดเลยอ่ะ
กล้องจับทีไรต้องโบกมือดีนะ
เสื้อเทาเล่นดีแปลว่าอะไร
เออ
โอ้โห
นะฮะเออนี่นะครับ นี่นะครับเออ
เสื้อชมพูลายทางค่ะที่ใส่หูฟังอยู่ใช่ที่ก้มดูเสื้อหนูแหละค่ะ
ใช่ครับ น่านะ นี่ครับ
นี่
อ๋อ
นักพากย์ guest รับเชิญครับยูโรครับเฮ้ยอยากมีเฟรมร่วม <laughs> อยากมีเฟรมร่วม <laughs> โอ้มากันใหญ่เลยนี่ครับ
สวัสดี50,000กว่าคนด้วยนะครับ
ครับผมครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่อยู่ข้างล่างนี่เองครับเชียร์ทีมอะไรกันครับทั้งคู่ เชียร์ทีมอะไรเชียร์ทีมอะไร เทพศิรินเหรอ
โอ้
อัสสัมศรีอัสสัมศรี อัสสัมศรีชาชาอ๋อต้องมีเชียร์ใครเป็นพิเศษแหละตอนเนี้ย อุ้ยหันมามองหน้ากันอุ้ยพูดไม่ได้พูดไม่ได้แล้วขึ้นไปอุ้ย
อ้าว
ไอ้นี่โอ้แฟนคลับกันทรารมคนนี้นี่มัน
โอ้โห
อาจารย์ออฟครับช่างภาพกิตติมศักดิ์ของเรานี่โอ้โห ถอดแว่นโชว์แล้วดูมองโอ้ยมองสาวๆซะด้วย
เออเนี่ยครับ
นี่ครับ รู้เลยครับแหมเหมือนกล้องมาจับไว้อยู่โบกมือรอเลยครับโอ้โหแล้วเสื้อดีเสื้อดีเสื้อน้ำเงินนะเสื้อดี
เชลซี
ไม่ใช่นี่มันแมนยูชุดขาวครับที่นั่งกำลังเซ็ตผมกันอยู่อุ๊ย ฉันนี่นะ อ๋อรู้ปะเนี่ยรู้ปะเนี่ยว่าเราเรียกอยู่ รู้แล้วอ้าว
อ่า
ขอหัวใจหน่อยขอหัวใจหน่อย mini heart หน่อยได้ไหม
เขาไม่ได้ให้เราปะ
ไม่ได้ให้เราเขาอันนั้นเขาให้คนอื่น
เขาไม่ได้เรา อ่าเหรอ
แต่ตอนนี้เขากำลังเม้มอยู่เอ๊ะใช่
อ่าจะอ่า
นี่ตรงเนี้ยใช่อันนี้เขารู้แล้วอันนี้เขาโบกมือรอเลยคู่นี้โบกมือรอเชียร์ทีมอะไรกันคะ ไม่มีทีมเชียร์เชียร์ทุกทีมแล้วกันเนาะ เอ้ย
เด็กจิ๋วเด็กจิ๋วก็มาโอ้โหชอบทรงผมเขาจังเลยอ่ะน่ารักมากคุณพี่ค่ะที่ให้น้องตีกองอยู่ค่ะทั้งหมดเลยค่ะตรงกองอ่ะโบกมือให้กล้องอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
กล้องหลังโก
กล้องหลังโกกล้องหลังโก
กล้องหลังโกตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กมองกล้องหน่อยลูกโอ้โหตีกองโชว์
โอ้ตีกองใหญ่เลยตีกองใหญ่เลยโอ้ อนาคต
เออ
นั่นแหละนั่นแหละกล้องนั่นแหละอ้าวร้องไห้โชว์
นั่นแหละนั่นแหละ ร้องโชว์เลย
<laughs> ร้องโชว์ด้วย <laughs> น่ารักจริงเอ้า
มาเอากองฝั่งนู้นมั่งกองฝั่งนู้น
ฟัง เอาฝั่งตรง
นั่นน่ะหนู
สามหนุ่มสามหนุ่มตรงข้าม
โบกมือหน่อยโบกอย่าแคะขี้มูกเลย
เฮ้ยไม่เอามือออกจากจมูก
อย่าจิ้มจมูก
โอ้ยตายแล้วครับโอ้โห
อ่า
เจ้าตัวน้อย
สาวน้อยนะฮะกัน
โอ้โหมากัน
สองสาวน้อย
หมดเลยครับโอ้โหน่ารักจริงๆครับ
เออน่ารักจริงครับ
เนี่ยฮะ โอ้โหน้องบอกเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะคุณแม่เขาทำอะไรทำไมโบกมือ นี่สาวๆนี่ปทุมคงคานี่สาวๆปทุมคงคาเสื้อขาว
ลายจุดลายจุด
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
รู้แล้ว
อยู่อ่ะ
ด้านซ้ายด้านซ้ายนั่นแหละแต่กล้องซ้ายเห็นไหมมองลงไปข้างล่างมองลงไปข้างล่างมองลงไปข้างล่างนั่นแหละอันนี้แหละ
โอ้ยหลบหลังเพื่อนเลย
นั่นแหละค่ะ โบกมือให้กล้องหน่อยค่ะนั่นแหละ
วิชุทิศแน่นอนนะครับมองข้างหลังวิชุทิศนะครับ
วิชุทิศ โอ้โหข้างหลังนี่อะไรอะใส่แว่นเลแบนทำอะไรกันน่ะเฮ้ยได้ล่ามแฝงล่ามแฝงกับโรนัลโดมาอีกแล้วเว้ย
เฮ้ยโรนลโด
เอ้ย
วันดีวันดี
ไม่เดินมาทักทายผู้บรรยายเลยนี่
น่าจะทีมต่อไปหรือเปล่า
แว่นปาล์มแองเจิลส์คาดผมอยู่
เฮ้ย
นี่เหมือนรู้ตัวเองนี่ครับ
เฮ้ยคุณนี่แฟชั่นเหมือนกันเนี่ยแอตตัน
เอ้ยโหผมไม่ธรรมดา ความเข้มข้น ความสวยงามของกองเชียร์นี่ก็จะเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่อย่างที่เรา ได้เห็นนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวรอดูกันครับ นี่ครับ แก๊งคุโรมิฮะ นั่นแหละฮะดีครับสุดยอดรู้หน้าที่ โอ้โห
โอ้โค้ชขอซื้อแว่นได้ไหมคะ
ค่อยๆค่อยๆขยายออกมาค่อยๆขยายออกมาเป็นสี่สาวครับ
น้องเล็บสีแดงเล็บสีแดงเขานะ ก็ สีชมพูเสื้อชมพูใส่หมวกเสื้อขาวใส่หมวก
ใช่ใช่
ใช่สี่คนนั้นถูกต้องอุ้ยถูกต้องด้วยอ่ะ bye bye หน่อยค่ะเชียร์ทีมอะไรกันคะ
ฐานปัญญาฐานปัญญาฐานปัญญา
โค้ชพิทยะ ฐานปัญญาฐานปัญญา
แต่นี่ดีกว่าครับน้องขาวแดง
อุ้ยสาวหมวยสาวหมวย
ค่อยๆขยายออกมาซูมออกมาโอ้โห
น้องใส่เสื้อของอะไรอ่ะสีแดง
เสื้อใครก่อนถามตรงนี้เสื้อใคร
เสื้อใคร ของเพื่อนแล้วเพื่อนอะของใคร
ของเพื่อนเพื่อน และเพื่อนเอาของใครมาที่หัวเราะอยู่เนี่ย ของแฟน
ของแฟ นเลย เดี๋ยวของเพื่อนเพื่อนเนี่ยชื่ออะไรทำไมเพื่อนชี้เพื่อนแต่ว่า
โอ้
เพื่อนชื่อสุภกรน่ะ
เบอร์ไหน
ใช่ครับ
ที่มีแว่นสีขาวคาดอยู่บนหัวค่ะใส่เสื้อขาวใช่หนูเลย
นี่แหละครับใช่แหละครับใช่หนูแหละหนูอยู่เรียนอยู่ปทุม
ปทุมหรือเปล่า
เชียร์ปทุมคงคาใช่ไหมใช่
ใช่
อยู่เห็นด้วยกันสองคนแล้วเสื้อน้ำเงินก็เห็นนะเสื้อน้ำเงินก็เห็นนะตอนนี้นะ
เห็นทั้งสองคนอ่ะ เล็บฟ้าเห็นเหมือนกัน บายบายค่ะ
บอกมือหน่อยครับจะ
ที่เกาจมูกเมื่อสักครู่นี้ครับเสื้อขาวโอ้โหให้
กำลังป้อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตาอยู่ป้องตาส่อง
ใช่เธอไหมคะใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ
อะไรอยู่ครับ
<laughs> โอ้
นะ
ไม่เขาน้องเขาแดดร้อนเขาเลยต้องป้องตา
อ๋อ
เชียร์ทีมไหนครับ
เชียร์ทีมไหนลูก
ปทุมคงคาก็คู่เดิมนี่หว่า
อ้าว
อ้าว
คุณจำไม่ได้อีกแล้ว
นะฮะเจ้าหญิงเอลซ่านี่ Let it go Let it go นี่
<laughs>
นะฮะ
ซึ่งคู่ต่อไปที่กำลังจะเริ่มนี้ก็หลายๆคนเนี่ยมารอเชียร์กันข้างสนามนี่ไม่เคยพลาดจริงๆสองคนนี้เก่งมากจ้องไฟเก่งมากนะคะ โอ้โหเขามาด้วยกันเขารักกันค่ะ
เอาครับ กล้องจับมาที่คนหล่ออีกแล้วครับ ค้างไว้เลยครับ
เปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูค่ะ
เอาครับตอนนี้ก็จะไม่ได้เห็นแล้วนะครับใครที่อยากจะเห็นต้องมาที่จุฬาแล้วครับ
นี่ค่ะแช่ภาพให้เลยนะคะ แหมเอาสาวๆกดหัวใจมาขอบคุณอาจารย์แบงค์หน่อยค่ะ
ครับ อาจารย์แบงก์ก็จับยาวๆให้เลยนะครับ
อะไรจัด อาจารย์แบงค์ครับอาจารย์แบงค์จัดให้นี่อาจารย์แบงค์
อาจารย์แบงค์นี่เป็นคนจับนะอาจารย์แบงค์ อาจารย์แบงค์ครับโอ
ขอบ้คุณอาจารย์แบงค์นะคะ
ขอบคุณอาจารย์แบงค์